สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวต้มมัด รสชาติหวานมันเหนียวหนึบ ที่สำคัญวันนี้เราไม่ใช้ใบตอง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่หาใบตองยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู 500 กรัม ถั่วดำ 100 กรัม หัวกะทิ 450 กรัม เกลือ 1 ช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทรายแดง 150 กรัม ใบเตย 4 ใบ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องล้างข้าวเหนียวก่อนนะคะ สัก 2-3 น้ำ ข้าวเหนียวเขาจะมีเศษฝุ่น มีสิ่งสกปรก แล้วก็ล้างออกไป ล้างจนน้ำที่เราล้างข้าวเหนียวเป็นน้ำใสๆ ไม่เป็นสีขาวขุ่น พอเราล้างข้าวเหนียวจนสะอาดดีแล้ว เราก็จะแช่ข้าวเหนียวไว้ในน้ำประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ พอแช่ข้าวเหนียวครบเวลาแล้ว เราก็มาล้างน้ำสัก 2-3 น้ำ แล้วเราก็พักข้าวเหนียวให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ถั่วดำนี้เราแช่น้ำไว้ข้ามคืน แล้วพอเช้าเราก็นำมาต้ม ในการต้มที่จะให้สุกเร็วๆ เรามีตัวช่วยค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ช้อนลงไป ต้มประมาณ 15-20 นาที เราก็คน แล้วก็มาดูเม็ดนะคะ ลองชิมดูได้ค่ะ เราจะไม่ต้มจนบานจนเละนะ ถ้าชิมแล้วมีความนุ่มนวล ก็ใช้ได้เลยค่ะ บีดูก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่เละบานจนเกินไป พอเราต้มถั่วดำได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำมากรอง แล้วก็ล้างถั่วดำอีกหนึ่งรอบ จากนั้นเราจะพักถั่วดำไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำกระทะขึ้นตั้งไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ เทกะทิใครจะใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ใส่ใบเตยไปด้วย จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราตั้งให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราจะผัดข้าวเหนียวไปเรื่อยๆจนแห้งนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้าวเหนียวเขาแห้งแบบนี้ก็เบาไฟเป็นไฟอ่อนได้เลยค่ะ พอข้าวเหนียวเริ่มแห้งแบบนี้ก็ใส่น้ำตาลทราย ใครชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลทรายได้นะคะ เกลือ ใส่ผสมแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะผัดจนน้ำตาลทรายเกลือ ข้าวเหนียวเข้ากันดีค่ะ คนอย่าหยุดนะคะ ระวังข้าวเหนียวเขาจะไหม้ติดก้นกระทะ พอเราผัดทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็ข้าวเหนียวก็แห้งแบบนี้ ตักใส่ชามได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักข้าวเหนียวไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราไม่มีใบตอง เราจะมาใช้กระดาษไขแทนค่ะ กระดาษไขไม่มีอันตรายนะคะ เป็นกระดาษไขที่รองอบขนม สามารถทนความร้อนได้ แล้วก็เคลือบซิลิโคน ขนมจะไม่ติดกระดาษนะคะ กว้างยาวเราใช้ 8 นิ้ว แล้วก็พับสามเหลี่ยมค่ะ วันนี้ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกค่ะ ลองชิมกล้วยดูก่อนนะคะถ้ากล้วยหวานมาก น้ำตาลที่ใส่ข้าวเหนียวเราก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้ากล้วยหวานน้อยเราก็เพิ่มน้ำตาลขึ้นอีกค่ะ วันนี้เราผ่ากล้วยเป็น3ซีกนะคะ ใครจะผ่าครึ่งก็ได้ถ้ากล้วยลูกเล็ก เรามาเตรียมห่อกันเลยนะคะ วางกระดาษ จะเห็นว่าเราพับครึ่งของกระดาษไขไว้นะคะ ใส่ถั่วลงไป แล้วก็เอาข้าวเหนียวโปะด้านบนเอากระดาษซับแบบนี้ก็ได้ค่ะ ช่วยแผ่ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เอากล้วยวาง ตักข้าวเหนียวใส่บนกล้วยอีกทีค่ะ ถั่วดำโรยข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จัดทรงสวยๆก่อนค่ะ จากนั้นเราก็พับตลบลงมาแบบนี้นะคะ พับลงไปเรื่อยๆจนสุด จนถึงเนื้อขนมเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พับตลบลงมา อีกด้านเราก็พับเข้ามาก่อน เพื่อกันข้าวเหนียวหลุดออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำมุมกันนะคะ เอานิ้วชี้กรีดเข้าไปเพื่อทำมุม รีดเข้าไปแล้วก็พับลงมา พับลงตลบลงมา อีกด้านก็ทำเหมือนกันค่ะ เอาออกก่อนนะคะ จัดทรง เนี่ย นิ้วโป้งดันเข้าไป นิ้วชี้ก็พับ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ วางพักอันนี้ไว้ก่อนค่ะ ทำอันใหม่กันนะคะ ใส่ถั่วดำตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวโปะถั่วดำ เกลี่ยข้าวเหนียวหน่อยนะคะ จากนั้นก็เอากล้วยมาวางทับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวโปะหน้ากล้วยไปเลย เสร็จแล้วก็เอาถั่วดำมาวางตามชอบค่ะ จัดทรงให้สวยๆกันนะคะ จับปลายแหลมสองข้างชนกันนะคะ แล้วก็พับตลบลงมาเลยค่ะ ให้ถึงตัวขนมเลยนะคะ ก็หักปลายด้านหนึ่งเข้ามาก่อนค่ะ เราจะจับจีบด้านนี้นะคะ เนี่ยรีดเข้ามา พับตลบลงมาค่ะ ก็จะเป็นมุม ทำอีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็หักลงมา เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกแบบหนึ่งนะคะ กระดาษเราก็มาพับเป็นสามเหลี่ยม ก็ใส่ถั่วดำใส่ข้าวเหนียว ใส่กล้วย ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวโปะหน้ากล้วยอีกทีหนึ่ง ใส่ถั่วดำตามชอบเลยค่ะ พอเราจัดได้ทรงแล้วเราก็จับปลายแหลมตลบลงเลยค่ะ ใครจะไม่จับมุมก็ได้นะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ พับกระดาษลงมาหักแบบนี้เลย ไม่ต้องทำมุมเลย พอเสร็จเรียบร้อยเราก็มามัดด้วยเชือกฟาง ใครจะใช้หนังยางมัดประกบคู่แบบนี้ไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้เชือกฟางมัดตาม จากนั้นก็ดึงหนังยางออกค่ะ เวลาเราจะไปนึ่ง เวลามัดเชือกฟางไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปตั้งน้ำกันค่ะ ตั้งน้ำเปิดไฟแรงใส่ใบเตยเพื่อความหอมนะคะ พอน้ำเดือดก็ตั้งขนมที่เรามัดเสร็จแล้วค่ะ นึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอขนมเย็นตัวแล้วค่อยมาแกะดูกันนะคะ ตอนนึ่งเราจะไม่มัดหนังยางนะคะ นี่เรามามัดตอนเรานึ่งเสร็จแล้วค่ะ มาแกะดูด้านในกันนะคะ ยิ่งนึ่งนานเขาจะทำให้ตัวข้าวเหนียวเขาจะยิ่งเหนียวหนึบ อร่อยนะคะ ตัวกล้วยด้านในก็จะเป็นสีแดงสวย ตอนมัดมัดเชือกแน่นไปนิดนึง เอวก็เลยคอดแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากทานแล้วไม่มีใบตอง แนะนำเลยค่ะ กระดาษไขรองอบขนมนะคะ ใช้ได้แล้วก็ใช้ดีจริงๆค่ะ เนื้อข้าวต้มมัดก็ยังเหนียวหนึบหวานมันเหมือนเดิมเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ